สุดท้ายนะจ๊ะ ลองได้ช่วยลองด้วยนะจ๊ะ มา
ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานในใจไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ ฉันในยังไปร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งแปลงหัวใจทั้งคืน
น่ารักมากนะจ๊ะ
อะไรที่ร้อนร้อนก็คงไม่กวนหัวใจ อะไรที่ลึกๆก็คงจะจางหายไป อาจมีสักคืนที่ใจ ฉันในไม่ไปร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งแปลงหัวใจทั้งคืน อาจมีสักคืนที่ใจ ฉันในไม่ไปร้อนรน และเมื่อความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน อ้าวจะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรีอ่ะ จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งแปลงหัวใจทั้งคืนอ่ะจะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งแปลงหัวใจทั้งคืน
ขอเสียงปรบมือให้สำหรับนะคะ Princess of Dance ค่ะ คุณแกนกรภัสสรด้วยค่ะ โอ้โห
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมเมื่อกี้เห็น dance แบบโอ้โหกระจายมาก แต่ว่าตอนที่มีมินิคอนเสิร์ตอยู่นะคะได้ยินคุณแกนบอกว่าเริ่มจากเคยประกวด cover dance มาก่อน
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้อยากจะให้คุณแกนนะคะ ให้กำลังใจน้องๆที่มาเข้าประกวดในวันนี้ด้วยค่ะอ่ะ ใครต้องการกำลังใจจากคุณแกนขอเสียงกรี๊ดด้วยค่ะ
นะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยอยู่เป็นกำลังใจให้แกรนนะคะก็แกรนเองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนที่เข้าประกวดนะคะก็คือว่าถึงแม้ว่าอัน
ค่ะ อืมค่ะ
cover dance เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเรียกว่าอะไรคะยิ่งใหญ่หรืออะไรแต่สำหรับคนที่เข้าประกวดอะกันเชื่อว่ามันเป็นความภูมิใจของเขา
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ในฐานะที่เราเนี่ยก็เคยผ่านมานะคะเคยเข้าประกวดนู่นนี่นู่นนี่แล้วก็รวมตัวกันซ้อม
ค่ะ อืม
จัดซ้อมห้องเต้นตัดเสื้อผ้าแล้ววางแผนอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเฮ้ยฉันจะเอายังไงดีช่วยกันแกะท่าเต้นท่ายังไงให้เหมือนกันให้พร้อมกันทุกอย่างคือมันมีรายละเอียดแล้วมันก็มีขั้นตอนของมันที่มันเป็นการฝึกที่น้องๆเนี่ยจะได้ไปในตัวอยู่แล้ว
โอ้โห อ๋อ ไม่ใช่แค่ท่าเต้นอย่างเดียวแต่เรื่องของเสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
สำคัญเหมือนกันนะคะอ่ะและก่อนที่จะจากกันไปนะคะ อยากให้คุณแกเนี่ยได้ฝากผลงานเพราะว่าโหแฟนคลับเยอะมากๆนะคะจะได้ติดตามผลงานของคุณแกรนค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะก็ยังไงฝากด้วยละกันนะคะสำหรับเดี๋ยวจะมีละครเงาอโศกนะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะคุณพี่อย่าลืมดูนะคะเงาอโศกก็คือพระนางเนี่ยคือพี่ชอนกับน้องเอสเธอร์ส่วนแกรนคือวิยดาเป็นตัวร้ายที่จะไปแยกเขาออกจากกันค่ะ
โอ้ โอ้โห ค่ะ วายหน้าตาไม่น่าร้าย
จริงๆเดี๋ยวต้องดูนะคะจากแต่ก่อนที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าคะดราม่าอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบ romantic comedy
โอ้โห
ต้องมารอดูกันค่ะสนุกสนานแน่นอนนะคะวันที่เจ็ดกันยายนนี้นะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ
อ่ะ ค่ะ อ๋อสัญญาเลยนะว่าจะไม่พลาดนะคะ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับ Princess of Dance ค่ะคุณการกรภัสสรด้วยค่ะ
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ มา เวทีนี้ถึงกับร้อนฉ่าและเสียง